อาจารย์วีระธีรพัฒน์ได้วิเคราะห์ผ่านสื่อว่าตนได้ถามคนมาเยอะ โดยได้ถามว่านายกแพทองธารยังไหวอยู่ไหม โดยรอบๆตัวอาจารย์ล้วนแต่บอกว่าไม่ไหว ไม่ได้บอกว่าท่านไม่ได้ตั้งใจทำงาน ไม่อยากทำงานหรืออะไรแบบนั้น แต่เป็นที่ความรู้สึกต่อคนที่เป็นนายก มันไม่เหมือนกับนายกคนอื่นๆที่ผ่านมาทั้งที่มาจากพรรคเพื่อไทยหลายๆคน ซึ่งความนิยมชมชอบของคุณแพทองธารมันต่ำกว่าระดับปกติ มันถึงเป็นที่มาว่าถ้าต้องการให้มีความต่อเนื่อง ไม่ต้องยุบสภา และต้องการขยับใหม่เปลี่ยนนายกได้ไหม
เราดูปรากฏการณ์อเมริกานี่ชัด
ค่ะ
ดูปรากฏการณ์จีนก็ชัด
ค่ะ
ไทยเนี่ยอยู่ในสภาพหมาหัวเน่านะ ขนาดอันวาเนี่ยยังเปิดเพลงอมพระมาพูดเลยจะเอาอะไร
อา
นะครับไม่ได้เผลอเลยระดับนี้นี่การเมืองระดับนานาชาติเนี่ย นะครับเพลงเป็นล้านเพลง นะครับจงใจ ใครคิดว่าไม่จงใจนี่ครับก็หาความสำราญกับความโง่กันต่อไป แต่เขาเห็นว่าเขาเขาเริ่มเสียผู้เสียคนในทางการเมืองในประเทศเขาเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเขาก็ต้องหาเสียงเลือกตั้งการเมืองประเทศเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอเขากลับจากประเทศไทยไปเปิดเพลงนั้นเนี่ย แม้ว่าจะลบแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเพลงใหม่ก็ตามเถอะแต่ว่ามันมันสำเร็จไปแล้ว
อืม
อเมริกา อเมริกาก็เห็นก่อนหน้านี้จีนประธานาธิบดีสีไปเวียดนาม ไปกัมพูชามาเลเซียไม่เข้าไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอเมริกาซึ่ง ทีมไทยแลนด์กำลังเดินทาง โอ้โหเนี่ยนะครับซุปเปอร์ฮีโร่ จะไปเจรจากับประธานาธิบดีทรัมป์
ค่ะ แต่
แล้วก็ถูกเลื่อนออกไป และเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
ค่ะ ยังไม่ถึงคิว
ก็คือหมายความว่านะครับ คือถ้าเขาให้เกียรติ ก็เลื่อนออกไปแล้วก็มีกำหนดการเลื่อน
อืม
ไอ้นี่ชุดล่วงหน้าก็ไปก่อนแล้ว
ค่ะ
ที่อ้างว่าตีกลับอะไรแล้วก็เลื่อนแล้วเมื่อไหร่
อืม
ก่อนหน้านี้โทรศัพท์ไปเขาไม่รับ คุณทักษิณบอกว่าโทรศัพท์ไปที่รอบข้างแล้ว
อืม
แล้วทำไมเขาเลื่อนอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย ต้องไม่ลืมว่าการเมืองของมหาอำนาจ รวมกระทั่งสถานทูตของมหาอำนาจหรือแม้กระทั่งชาติที่ไม่ได้เป็นมหาอำนาจ เขาก็มีเรื่องการข่าวเขาเหมือนกัน
ค่ะ
เขาอาจจะคิดว่าเจรจากับพวกนี้สักพักก็ต้องเจรจากับรัฐบาลใหม่
อ๋อ
อีกทีก็ได้นี่ก็คิดไปได้ทั้งนั้น
ค่ะ
หรือเจรจากับพวกนี้ก็ก็เท่านั้นเสียของเสียเวลา
ค่ะ
เพราะทุ่งทำนองไม่ให้เกียรติอะไรเลย นะครับพอๆกับวันที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐมาประเทศไทยที่พลเอกประยุทธ์ยืนรอรับไอ้นั่นเนี่ยนะครับขับรถเลยนั่งคุยโทรศัพท์หลายนาที กว่าจะลงมา แม่นมันไม่ให้เกียรติ นะครับแต่ว่าเราเนี่ยเราเนี่ยต้องรักษาเกียรติให้ชาติเราเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คุณเดินเกมการเมืองอย่างไรในในระหว่างประเทศ จนกระทั่งเป็นหมาหัวเน่าในสายตาของมหาอำนาจโลก
อืม
อย่างจีนและสหรัฐอเมริกา
อืม
ไอ้นี่จับตา อี ยู ให้ดีนะ
ค่ะ ทำไมคะ
นะครับ ดูมาตรการการลงทัณฑ์ที่เขาแถลงการประนามมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
อ๋อ กรณีอุยกูร์
นะครับว่ามาตรการลงทัณฑ์ถัดจากนี้ไปเนี่ย นะครับอย่าชะล่าใจนะครับ
อืม
เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่ามันมามันจะมาเป็นละลอก
ค่ะ
อยู่ดีๆทำไมอันวามสะบัดก้นไปอย่างนั้น นะครับอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ นะครับก็คือหมายความว่ากูไปแล้ว
อืม
คือคือตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปแล้ว อ่านเป็นอื่นได้ยังไง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนเนี่ยนะครับคุณอุ๊งอิ๊งไปกัมพูชาวันพรุ่งนี้ ในประเทศไทยก็จับตาดู นะครับถ้ามีเรื่อง เอ็ม โอ ยู ปีสี่สี่ก็จบข่าวแต่ผมก็เชื่อว่าไม่กล้าที่จะมีหรอก
ค่ะ
เพราะถ้ามีเนี่ยครับสถานการณ์ข้างในนี่มันก็หนักอยู่แล้ว
อ่า
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้น ก็ นะครับเขาก็ต้องคิดอ่านหลากหลายเรื่องราวกันต่อไป
อืม
เพราะบ้านเมืองมันเสียหายมากแล้ว
ค่ะ
และโดยความจริงในระดับนี้เขาต้องรู้เนี่ย พอเห็นสัญญาณจากกรรมการสิทธิ์ซึ่งเป็นสัญญาณแปลก
ค่ะ
นะครับคือถ้าไม่คิดเนี่ย ผมว่าก็ก็แย่เต็มทีแต่ผมเชื่อว่าเขาคิด
อืม
เขาผ่านทั้งปีสี่เก้ากับปีห้าเจ็ดมีอะไรต่างกันบ้าง
อืม ในในในประเด็นเรื่องชั้น สิบสี่นะคะคุณจตุพร พอเอ่อคำพิพากษาของศาลชั้นต้นในคดีบอสออกมานะคะ ก็แน่นอนว่าเคารพในคำวินิจฉัยของศาล แต่ว่าจะหยิบยกกระบวนการ กระบวนการที่มันเกิดขึ้นก็คือความพยายามในการช่วยเหลือเปลี่ยนความเร็วจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ให้ต่ำกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันมีทั้งข้าราชการในกระบวนการชั้นต้น อัยการมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เริ่มตั้ง คือในใจเนี่ยก็เริ่มเอ๊ะว่า เอ๊ะ แล้วเวชระเบียนล่ะ โอกาสที่กระบวนการต่างๆ โดยเฉพาะตอนนี้ก็ก็ลูกสาวอยู่ในอำนาจด้วยอ่ะ มันเป็นไปได้ไหม มันกลายเป็นคำถามว่าในเมื่อไอ้คดีนั้นน่ะ ไอ้คำนวณความเร็วกันใหม่จนกว่าจะผ่านมารู้ว่าใครผิดหรือไม่ผิดศาลชั้นต้นด้วย สิบสาม ปีอ่ะ บอสอยู่วิทยาซึ่งเป็นผู้กระทำผิดเนี่ยก็ยังอยู่ไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการที่จะต้องมานั่งสอบว่าป่วยจริงหรือเปล่า ใครเซ็นใครอะไร มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
คือให้ดูกันไปนะครับคือถ้า คือผมยังมองโลกในแง่ดีอยู่บ้างนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าสถานการณ์มันเปลี่ยน คือที่ผ่านมาเนี่ยมันช้าจนกระทั่งผิดสังเกตกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอเริ่ม speed เนี่ยมันก็จะเร็วอย่างผิดปกติที่ผมพูดกันเอาไว้ ให้ดูปรากฏการณ์ถัดจากนี้ไป ยกเว้นว่าประเทศมันถึงคราว นะครับก็ยินยอมให้เกิดบ่อน คาสิโนกันอย่างที่ปรากฏอันนี้ก็ต้องต้องยอมรับสภาพว่า
ค่ะ
บ้านเมืองก็นับถอยหลังไปแต่ผมก็ไม่เชื่อว่า นะครับคนรักชาติบ้านเมืองเขาจะยอมอย่างนั้น
อืม
นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเสียงมากหรือกำลังอะไรที่ไหนหรอก
ค่ะ
มันเป็นเรื่องความชอบธรรมอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ผมดูว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้เอื้อสาระสำคัญให้ดูกรณีชั้นสิบสี่
อืม
คือถ้าเขารอดเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยนะครับก็แสดงว่าทุกอย่างก็ ก็บายบาย ก็เรียบร้อย
อืม
นะครับไฟเขียวจริง
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับว่า สถานการณ์เนี่ยขณะนี้เนี่ยเขาก็ต้องย่อมคิดว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
ถ้ามันเรียบร้อยทุกอย่างเนี่ยแพทยสภาจะไปเลื่อนให้เสียหน้าทำไม
อืม
นะครับเอาหลักฐานเพิ่มหลังจากหมดเวลาสอบเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะไปทำให้เสียผู้เสียคนทำไม เพราะฉะนั้นอะไรแต่ละอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายและอยู่ดีๆกรรมการสิทธิ์เขาจะลุกขึ้นมาเนี่ยนะครับทำในสิ่งที่ใครไม่คาดคิดหลังจากหลังจากทำหน้าที่สมบูรณ์เป็นองค์กรแรกไปแล้ว
อืม
สอบเสร็จยื่นให้กับปปชเนี่ย
ค่ะ
คือผมก็ยังมีความหวังกันอยู่ว่า กระบวนการที่จะทำซึ่งความถูกต้องนี้มันยังมีอยู่
ค่ะ
แน่นอนที่สุดนะครับในแต่ละองค์กรมันมีปัญหากันหมด
ค่ะ
ในแต่ละเรื่องราวในแต่ละมุมมอง แต่ต้องรู้กันว่า แต่ละองค์กรนะครับคิดจะทำลายตัวเองหรือเปล่า การทำลายตัวเองคือการทำลายประเทศ
ค่ะ
อย่างที่เราบอกว่าประเทศไทยสีขาวเนี่ยมันควรจะสังคายนากันอย่างอย่างใหญ่หลวงกันแล้ว
อืม
เพราะเพราะว่าในแต่ละเรื่องราวนั้นมันเต็มไปด้วยข้อสงสัย นะครับว่ามันเกิดเรื่องเหล่านี้กันได้อย่างไร
ค่ะ
และทุกคนต่างไม่ยี่หระ ใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้อง และสร้างความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมือง
ค่ะ
และจนกระทั่งนี่มันอยู่สภาพกันอย่างนี้ ทีนี้เวลาการพิสูจน์มันไม่นานหรอกผมไม่เชื่อว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับคนเลวมันจะมากกว่าคนดี
อืม
นะครับแม้ว่าบางเวลาเนี่ยเป็นเวลาของคนเลวก็ตาม แต่ไม่ได้ว่าคนเลวก็สามารถครองได้ตลอด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ เมื่อเสียงของสังคมมันตั้งหลักกันได้เนี่ยอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับเราก็มีความอดทนกันสักหน่อย
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าก็ใช้ความอดทนกันไม่นานหรอก
ค่ะ
คือไม่อยากให้ประชาชนไปมีความสิ้นหวังอะไร นะครับเพราะว่าในแต่ละเรื่องมันไม่สะเด็ดน้ำสักเรื่อง
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้หมายความว่าสำเร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถึงขนาดยกบ้านยกเมืองให้กันแล้ว นะครับถ้ายกบ้านยกเมืองกันแล้วไม่ต้องมานั่งจัดรายการแล้วก็เอาก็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 ว่ากันไป
อ่ะ ตามไหนตามนั้น
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือให้ดูกันเป็นตอนๆผมอย่างที่ผมบอกว่า ผมยังไม่เชื่อว่าทุกอย่างมันจะเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
เพราะเคยเห็นมาแล้ว นะครับ แล้วก็นะครับพอสังคมตั้งหลักได้แต่ละกระบวนการแต่ละองค์กรตั้งหลักได้เนี่ยนะครับ ก็ยึดมาตรการถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดเมื่อไหร่ บ้านเมืองมันก็เดินต่อกันไปได้ นะครับถ้าอำนาจและเงินตราผลประโยชน์เป็นใหญ่
อืม ค่ะ
มันก็รอความชิบหายรอการล้มเหมือนกับตึกสตงนั่นแหละ
อืม
นะครับจะเอาอะไรกับบ้านเมือง
ค่ะ ในอีกมิติหนึ่งกรณีที่กสมได้มีการส่งเรื่องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อที่จะให้ร้องไปยังศาลปกครองเนี่ยค่ะคุณจตุพรมองได้ไหมคะว่าทางกสมเองก็เห็นสัญญาณอะไรที่มันมีความผิดปกติอยู่ก็เลยจะต้องมีการแสดงออกในมุมนี้
คือโดยนะครับโดยสถานการณ์ในอดีตนั้น
ค่ะ
เวลาเนี่ยนะครับเวลาที่มันจะล่มสลายกัน เรื่องในแต่ละองค์กรก็จะขยับพร้อมๆกันเรื่องวันนี้เนี่ยในแต่ละองค์กร มีเรื่องอยู่ในมือทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
กกต.ก็มีเรื่องอยู่ในมือปปช.ก็มีเรื่องอยู่ในมือ นะครับ และองค์กรอื่นๆก็มีเรื่องอยู่ในมือหมด เพียงแต่ว่าเนี่ยครับก็ถูกชะลอ slow down นะครับ slow motion กัน แต่ว่าถ้ามันไปกด speed ขึ้นมาเนี่ย มันมันก็ไปกันอย่างรวดเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาขยับมันก็ขยับกันครบถ้วนและผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับ เหตุในการขยับต่างๆนั้นเนี่ย คนที่อยู่ในแวดวงก็ย่อมที่จะแลเห็นกันว่า ขณะนี้เนี่ยครับสถานการณ์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอย่างไร
อืม
ทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก
อืม
เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ต่างคนเนี่ยนะครับต่างก็ธุระไม่ใช่ต่างเสพสุขในเรื่องผลประโยชน์กันทั้งนั้นนะ
อืม
แต่ว่าเพื่อตั้งหลักกันได้เนี่ยนะครับว่าเอาประเทศไทยเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
เอาส่วนรวมเป็นที่ตั้งทำให้บ้านเมืองมันมีความถูกต้อง นะครับและผมก็เชื่อว่าสถานการณ์นี้มันกำลังกำลังเดินไปอย่างนั้น นะครับคืออย่าไปวิตกว่าถึงขนาดว่า
อืม
ว่ามันจะต้องเกิดความเสียหายกันทั้งกระบวนมันไม่จบอะไรสักอย่างหรอก
ค่ะ
นะครับคือวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผลคดีบอสมันก็ไม่จบไม่สะเด็ดน้ำหรอก
อา
นะครับมีเรื่อง นะครับตามหลังกันมามากมายนะครับเคารพคำพิพากษาไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับก็ศาลยังมีเหตุอันสงสัยอยู่อ่ะก็ยังให้ออกหมายขังระหว่างอุทธรณ์เนี่ย
อืม
คือคดีนี้ก็ยังไม่จบก็อีกสองศาลต่อไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอเรื่องราวต่างๆมันขยับและสังคมมันได้ตั้งหลักกันได้
ค่ะ
นะครับคืออย่างไรก็ตามนั้นผมก็เชื่อว่าไอ้ดูปรากฏการณ์ นะครับ เดือนนี้ไม่มีอะไรดูเดือนหน้า นะครับเดือนหน้าก็ยังไม่มีอะไรก็เริ่มชิวๆกันได้
อืม
คือถ้าไม่เห็นข้าวอะไรก็เริ่มชิวๆกัน
ค่ะ
สบายๆ
ไอ้ในกรณีที่ผู้ที่มีหน้าที่แต่ไม่ทำหน้าที่เป็นไปได้ไหมคะคุณจตุพรมองในอีกมิติหนึ่งว่าก็คนที่เขามีหน้าที่เขาเห็นและเขารับรู้อะแหละว่ามีมันมีสัญญาณไฟเขียวจริงเพียงแต่ประชาชนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองที่ยังไม่ยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้น
คือคือขณะนี้เนี่ยมันคือถ้าไฟเขียวจริงก็ไปต่างประเทศที่ไหนก็ได้
อืม
คือในแต่ละเรื่องมันจะถูกต้องคดีตามเรื่องตามที่ต่างๆอยู่ได้ยังไง
อืม
คือคือทั้งหมดเนี่ยนะครับผมว่าเนี่ยแค่ยืนตัวตรงเท่านั้นเอง
ค่ะ
มันไม่ได้มีอะไรก็คือการเนี่ยนะครับคือการกู่ข่าวการปล่อยข่าวเนี่ย นะครับจนกระทั่งเกิดวิตกจริตหมู่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
บ้านเมืองมันไฟเขียวให้ทำบ่อนได้ยังไง
อืม
มันมีอ่ะมันจะมีที่ไหน นะครับบ้านเมืองจะขายดินแดนได้ยังไงไฟเขียวที่ไหนมีอ่ะ เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องหรือแม้กระทั่งการทำลายระบบการเงินเนี่ย
ค่ะ
มันมีไฟเขียวแบบนี้อ่ะในโลกนี้มันมีอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ให้ยึดหลักของชาติบ้านเมืองกันเอาไว้
ค่ะ
การใครจะกล่าวอ้างเรื่องไฟเขียวอะไรก็ตามนั้น นะครับคือถ้ามีจริงมันไม่ต้องพูด
อืม
นะครับไม่ต้องสำแดงแต่ว่าแต่ละอย่างที่มันตะกุกตะกักระหว่างทางกันมานั้นเนี่ย นั่นแสดงว่าไม่เขียวจริงไง
อืม
นะครับเพราะถ้าเขียวจริงก็ไปอินโดได้ไปเวียดนามได้ไปกัมพูชาได้แล้วดิ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม มองประเทศอย่างใจร่มๆ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดคนที่ทำหน้าที่ต้องทำหน้าที่ นะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำหน้าที่นะครับบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงก็จะมีไว้ไว้ไว้ทำไมองค์กรเหล่านั้น
อืม
นะครับไว้ไว้ทำให้เปลืองข้าวสุก
อืม
ไว้ให้ให้ทำบ้านเมืองเสียหาย
อืม
เพราะว่าใช้เงินภาษีอากรของประชาชนทั้งสิ้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้านี่นะครับองคาพยพนี้นะ รักประเทศชาติและประชาชน รักในสถาบันหลักของชาติ นะครับเหนือกว่าตัวเองเนี่ยก็ทำในหลักที่รักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้ได้แต่รักษารักตัวเองมากกว่าชาติบ้านเมืองเนี่ย บ้านเมืองก็พังแล้วมันก็อยู่ไม่ได้
อืม
องค์กรพวกนี้มันจะอยู่ได้อะไรทำไม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามไม่เห็นความเสียหาย
ค่ะ
ไอ้ตึกถล่มเนี่ยมันอธิบายอยู่แล้ว
อา
เหมือนกับสภาพประเทศ
อืม
นะครับการปล่อยปละละเลยเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับพระบรมราโชวาททั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เราเองก็เห็นซึ่งความเสียหายกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับอดทนกันนะครับผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับไม่นานหรอก
อืม แต่ แต่สิ่งที่ ที่คุณจตุพรตั้งข้อสังเกตบอกว่า เอ่อ ก็ทำไม่ได้ง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ บ่อนหรือใดๆเนี่ย ก็มีความพยายามอยู่นะคะ วันนี้ก็เหมือนพยายามที่จะสื่อสารออกไปว่าไม่ได้ยอมนะ แล้วก็เดี๋ยววาระที่ถือว่าเป็นวาระที่หนึ่ง ถ้าสมมุติเปิดสมัยประชุมแล้วต้องสสเนี่ยไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน แล้วก็ดิจิทัลวอลเล็ตก็จะเดินหน้าด้วย
ไม่รู้จักผู้แทนนะ
อืม
ก็ตอนรัฐธรรมนูญแก้มาแก้ไขมาตราสองเก้าหนึ่ง โหวตวาระหนึ่งวาระสอง วาระสามปอดแหกอย่างนั้นไม่กล้าโหวต
อืม
อ่ะ แม้กระทั่งเรื่องสุดซอยเอา เวลาเลี้ยวเนี่ยนะครับก็เลี้ยวอย่างหัวขมำ เลี้ยวแบบหน้าอับอาย มาวันนี้เรื่องบ่อนคาสิโนก็รัฐธรรมนูญน่ะ ตามที่ตัวเองหาเสียงกันมาเนี่ยนะครับประกาศสู้กันมาเนี่ยยังไม่กล้าเลย ไอ้นี่บ่อนคาสิโนเนี่ยสวเนี่ยครับเขาขีดเส้นตายเหยงๆว่าจะร้องถอดถอน เดิมพันถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตมันเอาอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับไอ้ท่วงทำนองการแสดง โอ้ไปนะครับไปทำความเข้าใจทำตรงไหน ไปทำความเข้าใจกับประชาชนตรงไหนทำความเข้าใจเรื่องอะไรช่วยอธิบายหน่อย
อืม มันไม่ได้บ่อนอย่างเดียว โอ้มันจะนำรายได้สู่ประเทศ มันมีโรงแรม มันมีสวนสนุก สวนเด็กเล่น มันทุกคนในครอบครัวมันเข้าไปได้ บ่อนมันนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วเราจำเป็นต้องเอาเงินเข้าประเทศ
แล้ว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 ต้องไปทำความเข้าใจเพิ่มไหม ก็มันก็พูดอยู่แล้วไง
อืม
แล้วคนทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ได้ยินนะทำไมก็ยังต่อต้านกันอยู่
ค่ะ
และคนระดับราชบัณฑิตเนี่ยนะครับกลุ่มภาคประชาสังคมต่างๆเขาโง่ถึงขนาดไม่รู้เรื่องเหล่านี้
อืม
เพราะเขารู้ไงเขาจึงออกมาคัดค้านไง และภาคประชาชนจริงๆเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ที่คิดว่าเนี่ยนะครับว่าคนตามหลังนักการเมืองอะไรก็คุณแน่จริงว่าประชาชนเข้าใจก็ทำประชามติได้ดิ
อืม
หรือว่าเนี่ยนะครับมีความมั่นใจว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องคะแนนเสียง ก็ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเลือกตั้งใหม่
อืม
แล้วก็บอกว่าเลือกข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะทำบ่อนคาสิโนเนี่ย จะจะอธิบายไอ้ entertainment complex อธิบาย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อธิบายไป
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับถ้ากล้าใหญ่จริงเนี่ย แล้วเลื่อนทำไมในการประชุมสภา
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ไปทำความเข้าใจใครตรงไหนทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจเรื่องอะไรเพราะเรื่องนี้นะครับคนก็ดูโทรทัศน์ดูมือถือก็ได้ยินหมดอยู่แล้วไอ้ที่อธิบายเนี่ย มีอะไรใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่กล้ามาเผชิญหน้ากันนะ
อืม
ในการที่จะวิวาทะเนี่ยนะครับที่จะ ที่จะแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับตามช่องทางต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าไปทำความเข้าใจทำความเข้าใจก็แน่จริงว่าถ้าคนเข้าใจเนี่ยคุณก็เปิดวิสามัญเลยเอาสิ
แล้วดันเลย
ก็ก็แน่ขนาดนั้นเนี่ยนะครับหรือพระราชกำหนดเลยเอา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยครับก็คือท่วงทำนองการเมืองคือการแสดง
อ่า แสดงเอาใจนายกเหรอคะ
นะครับ
ในเมื่อคุณจตุพรบอกว่าไม่รู้จักสสเหรอเนี่ย แล้วที่พูดว่า อ้าว ก็เดี๋ยวไปทำความเข้าใจ
คือไอ้การตอแหลแห่งชาติเนี่ยนะ
พูดแค่
ใครก็ใครก็ทำได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในทั้งหมดอ่ะ คุณจริงคุณจริงแล้วคุณจะถอยทำแมวอะไร
อืม
อาทิตย์ก่อนนู้นคุณเร่งเกือบตายจะเป็นจะตายให้ได้ นะครับเวลาขึงขังจะเอาให้ได้โหน่ากลัวที่สุดเวลาถอยเนี่ยครับรูดยิ่งกว่าลงต้นตาลอีก
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือเราอย่าไปเชื่อภาษากาย
ค่ะ
ในทางการเมืองนั้นถ้ามันแน่จริงมันทำไปนานแล้ว นะครับจะจะไปเลื่อนทำไมตั้งสามเดือนอ่ะ
อืม แต่ถ้าสมมุติเป็นความต้องการของผู้มีอำนาจจริงๆเนี่ยค่ะ คุณจตุพรมีเป็นไปได้ไหมคะว่า
ก็เขาก็เขาก็มีความต้องการอยู่เดิมอยู่แล้วแต่มันดันไม่ไหวไง
ก็ อ่า อ่า เอ่อ ไปทำความเข้าใจไปบอกประชาชนแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยก็คือ ปลุกประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งมาสู้กับประชาชนกลุ่มต้านกฎหมายฉบับนี้ไอ้คาสิโนนะคะ
ก็ ถ้าอยากจะโง่ก็ไปปลุกมาดิ
อืม
นะครับเดี๋ยวก็โดนแอนแอนนะ ประชาชนขัดแย้งกัน ทีนี้เนี่ยนะครับ คือถ้าคนในชาตินี้มันปลุกขึ้นมาสนับสนุนบ่อนคาสิโนเนี่ยก็ให้มันรู้ไป นะครับอยากจะรู้หน้าไหนไปปลุกมาเหมือนกันเอา
อืม
ก็จะได้ปลุกแข่งกันนะมันจะยากอะไร
โอ้ตอนนั้นถ้าสมมุติว่ามันมีมันมีเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆมันก็จะกลายเป็นสนามประชาชนสู้กันเองแล้วไหมคะ
คือควายเรียกพี่
อ่า
นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คือคนเนี่ยนะครับที่จะออกมาตายมันไม่ได้โง่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าเขาตอนนั้นเขาเขาหลงเชื่อเพราะคิดว่า ว่าใช่ไง
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับคนไม่ได้โง่ตลอดนะ ถ้าคนมันเป็นย่อมร่วมร่วมเป็นร่วมตายขนาดนั้น ยึดอำนาจแต่ละครั้งทำไมเขาไม่ออกมาต่อต้าน
อืม
จากจำนวนคะแนนเสียงที่ว่านั้น เห็นไหมเพราะความผูกพันในเรื่องทางจิตวิญญาณมันไม่มีไง
ค่ะ
นะครับและใครจะมาตายเพื่อสนับสนุนบ่อนเนาะ
อืมแต่
แต่ว่าคนจะไปยอมตายเพื่อหยุดบ่อนนี่มีแต่ตายเพื่อสนับสนุนบ่อนเนี่ย
อ่า อ่า
อยากจะรู้น้ำหน้าหน้าไหนเหมือนกันเนาะ
อู้ตอนนี้เถียงเอาเป็นเอาตายสำหรับนายแบกนางแบบเรื่องบ่เรื่องบ่อนนี่ก็เยอะนะคะคุณจตุพร
จะไปถือสาพวกนี้ทำไม มัน มันไม่รู้มันกินข้าวหรือเปล่า เพราะเนี่ยนะครับเพราะถึงเวลามันเลี้ยวเมื่อถ้าเป็นคนรักษาคำพูดมันตายไปแล้วมันเอารักษาผลประโยชน์แล้วแล้วจะไปถือสาอะไรกับมัน คือเราควรจะไปถือสาคนที่ควรถือสา ไอ้คนที่ไม่ควรถือสาเราไปถือสาทำอะไร คือบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับไอ้คนสไอ้สเปโตแบบนี้เนี่ยมัน มันจะไปถือสาคือคนถ้ามันยืนหลักมีหลักการไอ้นี่หลักหลักก็คือลูกข่างหมุนไปเรื่อย
อืม
นะครับไม่มีหลัก ไม่มีหลักแล้วเราจะไปแคร์อะไรกับมันนะ
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนที่เขาสู้เรื่องชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ย คือเขา คือไม่ต้องอธิบายให้เห็นผิดเป็นชอบ
ค่ะ
ทุกคนมาพูดมันเป็นธรรมชาติทั้งนั้นนะ
อืม
นะครับแต่ถ้าไปดัดจริตนะครับไปสนับสนุนทั้งที่ไอ้ตัวเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ไอ้บทบทพวกนี้มันเลี้ยวไอ้นี่ก็เลี้ยวตาม เวลาถอยก็ถอยตาม
อืม
เวลาเดินหน้ากัน หอนรับกันเป็นทางเวลาถอยก็หอนรับกันเป็นทาง ไอ้ไอ้การหอนมันเป็นหน้าที่ของหมาอยู่แล้วไงไปหน้าก็หอนถอยหลังก็หอน สู้ก็หอนนะครับเลื่อนก็หอนเห็นไหมคือสภาพที่เราจะไปถือสาแบบนี้ได้ไง
อ่าหรือถ้ามองในอีกมิติหนึ่งเป็นไปได้ไหมคะคุณจตุพรว่านี่คืออาการกลัวกลัวกับกระแสต้านของประชาชนก็เลยจะต้องไปทำความเข้าใจแล้วดึงประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมามามาเป็นกลุ่มเพื่อที่จะอ้างว่าเอ้ยมันก็มีคนที่มันเห็นด้วยนะ
ก็ไอ้คนที่นักการเมืองไปทำเนี่ยแล้วขนคนกันมาเนี่ยก็มีปัญญาทำได้อยู่แล้ว
อืม
ไอ้เรื่องการฟังเอาคนมาฟังปราศัยก็รู้ คือไอ้เรื่องนี้โกหกได้ทุกคนยกเว้นผมนะ ก็ก็รู้กันหมดเนี่ย
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อว่าใครจะมายอมตายเพื่อสนับสนุนการสร้างบ่อน ว่าประเทศนี้นี่นะครับนะครับถ้าไม่มีบ่อนข้าพเจ้าจะยอมตาย ให้ไปอ่านพระราชหัตถเลขารัชกาลที่ห้า
ค่ะ
พระบรมราโชวาทรัชกาลที่เก้า ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลควรจะสำนึก เพราะเนี่ยนะครับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน รักพระสกนิกรของพระองค์ท่านรักประเทศ ท่านได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนความเป็นจริงนั้นในอดีตไม่มีใครกล้านะ แต่ไอ้พวกนี้ไม่รู้กินอะไรจากไหนมาเนี่ย
อืม
ไปกินใบกระท่อมมาไง
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับครม.แล้วก็การพยายามดันร่างกฎหมายต่างๆที่เพื่อไทยเขาปั้นมาเป็นอย่างดีนะคะคุณจตุพรมันสะท้อนถึงความแข็งแกร่งในรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนความในใจของคุณแพทองธารในวันนี้ไหมคะที่บอกว่า
นี่ที่ตั้งคำถามนี่สบายป่ะ ก็คือหมายความว่า
<laughs> ที่ ที่บอกว่าทุกอย่างล้วนอนิจจังแม้กระทั่งเก้าอี้นายกเนี่ยค่ะ
อ่า ก็ก็ปลงเยงเยงเยงอยู่สักพักก็ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นสักพักก็เข้าตาลปัตรงานศพอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ก็ปลงกันเนี่ยคือเอาอะไรแน่กันในบ้านเมือง
อืม
คือการทำเนี่ยนะครับการทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง นะครับก็ต้องอยู่แบบไม่ยีระ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้สิ่งที่ทำนั้นเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์ชาติไหม คือการทำเพื่อผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองไม่มีใครคัดค้าน เพราะประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชน เป็นผู้ได้รับ แต่การทำอะไรที่มีลักษณะการทำลายชาติเนี่ย
ค่ะ
และการทำลายประชาชน เขาก็ออกมาคัดค้าน นะครับคือถ้ายืนตัวตรงว่าทำเพื่อชาติบ้านเมืองกลัวอะไรกันทุกคนก็ ก็เถียงกันได้ทุกวัน
อืม
แต่นี่อะไรก็ไม่รู้ นะครับวันหนึ่งอยากบางหนึ่งอยากถอย นะครับวันหนึ่งไม่ได้จะต้องให้ได้เป็นตายถอยวันเดียวก็ไม่ได้ไม่ยอมพอถอยถอยสามเดือนได้ เห็นไหมคือคุณจะเอาสภาพอะไรกับเอสเปโตแบบเนี้ย
อืม
เพราะว่าเรื่องที่ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถามใจก่อนว่าใจสุจริตพอจริงว่าไอ้ที่อธิบายเนี่ยก็พูดได้พูดเอา นะครับถึงเวลาก็เลี้ยวอีกอะ
ก็ถึงบอกว่าก็ก็การเมืองอะค่ะอนิจจังการเมืองเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรเป็นตัวยืนยันว่าไอ้ไอ้สิ่งที่แสดงออกในวันนี้แล้วบอกปฏิเสธในวันนี้ไม่จะไม่เกิดขึ้นในอนาคต
ก็ไปดูประวัติดูเวลาแถลงอะไรแต่ละอย่าง
ค่ะ
เขาเป็นคนรักษาคำพูดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะไปเอาอะไรกับคนไม่รักษาคำพูด
อืม
และเขาเป็นคนจริงไหม ถ้าเขาเป็นคนจริงในหลายเรื่องเขาเขาไม่ต้องไม่ทำ เพราะฉะนั้นเขาไม่เป็นคนรักษาคำพูดเขาเป็นไม่ใช่คนจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องเนี่ยมันคือผลประโยชน์เฉพาะหน้า พอเป็นเรื่องผลประโยชน์เฉพาะหน้าเนี่ย เราจึงบอกว่าภาคประชาชนเนี่ย มันควรที่จะมีการตื่นตัว ไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับเราพูดเรื่องประเทศไทยต้องมาก่อน นะครับพูดเรื่องประเทศไทยสีขาวเนี่ย เพราะเรามองอนาคตของชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ย คือเราต้องต้องกล้าที่จะยืนหยัดเรื่องอธิบาย ว่าข้อเท็จจริงในแต่ละเรื่องเป็นอย่างไร นะครับผมบางครั้งที่ บรรดาเนี่ยนะครับบางเวลาที่ไปเตือนเนี่ย
ค่ะ
ทัวร์จะลงอะไรก็มาและสุดท้ายวันนี้เป็นไงและผมก็ไม่ได้ยีราเลย ก็คือหมายความเราปรารถนาดี
ค่ะ
นะครับและสุดท้ายปลายทางนั้นเนี่ยไอ้คนไอ้คนปรารถนาดีกับเขาที่เขาเชื่อในวันนั้นนะตอนนี้อยู่ไหนอยู่ที่ไหนสักคน
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย การคิดเรื่องชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ย ถ้าคิดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย มันไม่ต้องไปมันไม่ต้องไปประดิษฐ์
อืม
มันไม่ต้องไปคิดวาทกรรม
ค่ะ
นะครับมันผงผางกันได้เลยว่ากันตามเนื้อผ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่บอกเรื่องการไปทำความเข้าใจนั้น คุณไปทำความเข้าใจอะไรกับใคร
ค่ะ
นะครับลองจัดเวทีทำความเข้าใจดิถ่ายทอดให้คนไทยได้ฟังดิ นะครับผมก็อยากจะดูน้ำหน้าเหมือนกันว่าใครจะอธิบายอย่างไร ส่วนการที่จะไปคิดรวบรวมผู้คนมาสนับสนุนบ่อนมาต่อสู้กับพวกต้านบ่อนแค่คิดก็ควายแล้ว
เป็นไปได้ไหมคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะมีการยื่นคล้ายๆกับกรณีที่คุณสนธิเคลื่อนไหวเรื่องของ เอ็ม เอ่อ เรื่องของพื้นที่ทับซ้อนนะคะว่าเปิดเวทีสาธารณะซะถ้าสมมุติว่ามันจะไปไม่ถึงประเด็นเรื่องของการทำประชามติถามความเห็นประชาชนนะคะ
แล้วได้เปิดไหม เขาก็ลีลาเขาก็เลี่ยงไปเรื่องอื่น นะครับเพราะว่าเวทีสาธารณะก็ไม่มีมีแต่สวนสาธารณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือพอเห็นว่าตรงนี้มีปัญหาเขาก็เลื่อนเปลี่ยนมาเรื่องบ่อน ไอ้จังหวะเผลอเรื่องคาสิโนก็เอาพรบศูนย์กลางทางการเงินเข้า ก่อนท่านี้มามีแพ็กเกจเรื่องแผ่นดินเก้าสิบเก้าปี นี่แลนบริดจ์ก็ไม่หยุดนะครับกำลังเนี่ยนะครับเตรียมการเสนอกฎหมายแต่พ่วงที่แต่ผมก็เชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ พี่น้องชาวใต้ยังไงเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะทั้งหมดนั้นอย่างที่บอกว่าการท่าเรือปีเนี่ยกำไรต่ำสุด หกเจ็ดพันล้าน นะครับสามสิบปีสองแสนกว่าล้านไอ้บ่อนสามสิบปีได้สามหมื่นห้าพัน เขาอยู่ดีๆเขาได้ตังค์มากกว่าเดิม และนี่เอาความชิบหายเข้าประเทศรายได้ก็ลดลง แล้วแล้วเอาอะไรมาคิดไอ้ไหนฟื้นฟูเศรษฐกิจไอ้ไหนหาเงินเข้าประเทศนับตัวเลขกันไม่ถูกไง
อืม
นะครับนี่นี่แค่ตัวเลขไม่นับกับความเสียหายอย่างอื่น
ค่ะ ก็ก็จะพยายามไปเรื่อยๆสับเรื่องไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำได้แต่ก็รอดูว่าอายุรัฐบาลด้วยนะคะ
คืออย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์มันไม่ง่าย
ค่ะ
นะครับว่าใครคิดจะไปทำอะไรก็ได้หรอก
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าเนี่ยความตื่นตัวของประชาชน ตอนเรื่องคาสิโนเนี่ยแรงมาก
อื
นะครับถ้าใครจับอาการไม่ได้เนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับ การขยับของกรรมการสิทธิ์แม้ว่าจะเป็นหน่วยงานเนี่ยนะครับที่ไม่ได้มีอำนาจ แต่ต้องเห็นซึ่งความผิดปกติแล้ว นะครับแม้กระทั่งว่าคำวินิจฉัยวันนี้ดูเหมือนว่ายกคดีบอสหมดแต่เป็นการยกที่คุมขังจำเลยระหว่างอุทธรณ์
ค่ะ
นะครับก็แต่ว่าใช้สิทธิการประกันตัวไปนั้น
อืม
คือทุกเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ มันยังไม่ได้สบายตัวกันทักเรื่อง นะครับมั่นใจความสุจริต ความนะครับความโปร่งใสเนี่ยนะครับหรืออะไรก็ตามก็ว่ากันไปเถอะ นะครับแต่ว่าไอ้รายงานข้อเท็จจริงที่อาจารย์วิชามหาคุณสอบไว้เนี่ย นะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมยังมองเป็นอื่นไม่ได้อยู่แต่เอาเถอะ
ค่ะ
นะครับบ้านเมืองเราก็ดูกันนานๆคือผมเชื่อว่าผู้รักชาติบ้านเมืองเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มีการขยับอย่างมีนัยยะสำคัญอยู่แล้วในแต่ละภาคส่วน
อืม
นะครับไม่มีใครงอมืองอเท้านะครับไม่มีใครละเลงประเทศ จนให้เกิดความเสียหายเพราะมันถ้ามันทำบ่อนไปแล้วมันเลิกไม่ได้นะ
ค่ะ
บ้านเมืองเสียหายเนี่ยครับเราอยู่อีกสภาพหนึ่ง นะครับเขาสู้รบเนี่ยนะครับจนได้รักษาได้แผ่นดินมาถึงขนาดนี้ กี่ชีวิตกี่ร่างให้ใครก็ไม่รู้มาละเลงประเทศภายในพริบตาใครมันจะยอม
Music.